วันชอบมากเลยค่ะ ขอ หนึ่งภาพความงามและความประทับใจทุ่งเด ผู้ชายบอกว่าเบื่อเขาอยากมีชีวิตที่แล้วที่วันถ่ายรู้สึกว่าวันจะมาประมาณวันอาทิตย์นะคะ ผ่านไปแค่สี่ มีกุหลาบป่า ดอกสีชมพูเล็กๆเบาๆค่ะ เดียวเองนะคะ ได้เห็นไปนิดหน่อยก็ชื่นใจเนาะกับมุม แห่งชาติโรงภาพยนตร์แห่งชาติที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ที่บ้านมากกว่าการไปนอนข้างนอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีคู่อยู่ที่เคส
ขา
อยู่ที่ ไม่ค่อยประติดประต่อนะคะ ไปด้านล่าง <coughs> แม้แต่น้องแหม่ม น้องแหม่มเนี่ยก็ ตามมาชมดอกอ่ากุหลาบพันปีสีขาวค่ะ ปรากฏว่า นั่งรถเมล์กลับบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวานเห็ดมันปูหญ้าหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกลนั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้าน แห่งพื้นป่าสวีเดน
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านค่ะตอนนี้นะคะวันอยู่ด้านหน้าของ Royal Place นะคะก็คือ
แห่งพื้นป่า
พระราชวังที่ใช้สำหรับการประกอบภารกิจของพระราชินีและพระราชาในประเทศนอร์เวย์นะคะ
สวีเดน เป็นมาดามบ้านนา
นี่ค่ะที่วันบอกว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งวันจะพาทุกท่านมาแต่วันนี้วันก็รีบมากเลยค่ะ
สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน
ไปค่ะพามาชมแล้ว <laughs> ก็รีบวิ่งไปทำงานต่อนะคะจริงๆแล้ววันตั้งใจจะพาทุกคนตามมาชมดอกกุหลาบพันปีสีขาวค่ะปรากฏว่าไม่ทันค่ะพี่น้องมันร่วงไปหมดเลยบางปีจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเพราะว่าวันรีบมากค่ะ วันก็เลย ไม่ได้รูปไม่ได้คลิปให้พี่ๆน้องๆดูเลยเดี๋ยววันจะลงรูปให้ดูนะคะว่ากุหลาบพันปีสีขาวสวยแค่ไหนด้านหลังของวันเป็นพระราชวัง Royal Place นะคะส่วนด้านหน้าของวันเป็นถนนคอโยฮันกาตาคือถนนคนเดินที่เดินไปถึงสถานีรถไฟนั่นเองค่ะ นี่เป็นมุมด้านหน้าพระราชวังนะคะซึ่งเรามองทะลุถ้าใครสายตายาวเนี่ยก็คือทะลุตรงไปเลยจะเป็นสถานีรถไฟอุชโลเอสนะคะซึ่งเส้นนี้วันทำคลิปให้ชมบ่อยมากๆนะคะด้านหน้าเราทางฝั่งขวามือจะเป็น National Theater นะคะที่วันจะเดินไปขึ้นรถเมล์นั่นเองค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า โอ้ยเสียดายจังเลยตรงนี้มันจะมีดอกไม้สวนดอกไม้นิดนึงนะคะเดี๋ยววันจะพาขึ้นไปดูวันมีเวลาประมาณสิบนาทีค่ะ วันพาทุกท่านมานะคะแล้วก็จะพาทุกอาจจะเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ ถึงเรื่องของน้องแหม่มที่วันเคยไปช่วยเขานะคะ ว่ามันมีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าไปแบบไหนแล้วบ้างแล้วน้องเขาเป็นยังไงบ้างวันไม่ได้พูดถึงน้องเขาเลยนานมากๆเพราะวันหยุดพูดถึงน้องเขาไป <laughs> สักพักหนึ่งแล้วนะคะส่วนวันนี้วันจะมีความก้าวหน้ามาเล่าให้ฟังพร้อมกับโอ้ยมาเจอดอกไม้ชนิดหนึ่งค่ะ สวยงามมากพี่ๆน้องๆใจละลายอีกแล้วจ้า ดอกอะไรไม่รู้ค่ะมีกลิ่นหอมอ่อนๆต้นสีชมพูนะคะดอกสีชมพูค่ะ แล้วก็มันจะบาน เป็นพุ่มเลยค่ะโอ้ยสวยงามมากๆแล้วเขากำลังร่วงโรยด้วยนะคะดูใต้ต้นค่ะ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆสวยงามมากๆให้พี่ๆน้องๆชมความงามตรงนี้เลยค่ะ น้องแหม่มเป็นยังไงบ้างวันขอเรียกเขาว่าน้องแหม่มนะคะขอเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนนี้เขาอยู่ใน ออสโลไม่ได้แล้วนะคะไม่ได้แล้วเพราะอะไร มันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างนะคะที่คนไทยน่ะไม่ค่อยฟังวัน เวลาวันเล่าอะไรก็ตามแบบนี้นะคะ วันจะบอกว่าทำไมถึงบอกว่าคนไทยไม่ค่อยฟังวันนะคะ คือวันอยู่ในอีกด้านหนึ่งของมุมที่ทุกๆคนเคยเห็นนะคะ ก็คือเรียกว่าด้านมืดของเมียฝรั่ง ซึ่งมันไม่ใช่มีแค่คนไทยอย่างเดียวเท่านั้นที่จะเจอปัญหาและอุปสรรคแบบนี้นะคะ โอ้ยดอกไม้มันร่วงหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> เดินหาดอกไม้ด้วยเล่าด้วย เดี๋ยวนะ โอเคมันร่วงหมดแล้วค่ะ เราเดินไปด้านล่าง <coughs> แม้แต่น้องแหม่ม น้องแหม่มนี่ก็คือฝรั่งนะคะ ฝรั่งที่มาได้สามีเป็นคนนอร์เวย์ค่ะ คือใครก็ตามนะคะที่เป็นเมียฝรั่งนอร์เวย์ เขาจะมีเงื่อนไขแบบนี้ นอร์เวย์กับสวีเดนจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือถ้าเราอยู่กับผู้ชายเกินหนึ่งปี ก็คืออยู่กินฉันสามีภรรยา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แต่งงานก็ตามนะคะ เขาก็ถือว่าเป็นสามีภรรยาโดยพฤตินัยนะคะ ก็เหมือนกับเหมือนที่วันเคยเล่าให้ฟังว่าวันกับสามีวันก็ไม่ได้แต่งงานนะคะ แต่ว่าเราแต่งงานที่เมืองไทยจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่วันไม่ได้เข้าประเพณีแต่งงานของชาวสวีเดนนะคะ เดินล่าตามดอกไม้ <laughs> ใครที่ฟังวันเล่าอะไรนะ เขาจะขัดใจตรง <laughs> เล่าแล้วไม่ค่อยได้ฟังต่อเนื่อง เพราะว่าถ้าวันเห็นดอกไม้ไปชมดอกไม้ค่ะ คือเรามาช้าไปนิดนึงมันก็จะเริ่มบานกันหมดแล้ว แต่มันมีดอกไม้ที่เป็นสูงๆยาวๆ ตรงนี้มันจะเป็นคอลเลกชันที่แต่ละปีก็จะเปลี่ยนไปทุกปีเลยค่ะ นู่นดอกไม้พุ่มสีขาวที่ไอ้พุ่มสีชมพูที่วันถ่ายรูปเมื่อกี้นะคะอ๋อมันมีทางลงทางเดินลงมา สวยมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ วันก็ขออนุญาตต้องทำแบบนี้จริงๆค่ะ เดินไปด้วยเล่าไปด้วย เพราะว่าวัน <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาพี่ๆน้องๆ ถ้าใครมาเป็นวันนะคะ คือตอนนี้วันมีเวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที วันมาลงป้ายรถเมล์อีกป้ายหนึ่งที่มันได้มาเห็นสวนตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆได้ชมความงามของออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ เพราะฉะนั้นมันก็จะขาดการเล่าแบบประติดประต่อ <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยประติดประต่อนะคะ โอเคค่ะ วันมีเวลา ห้า นาทีนะคะ ทีนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ คือ สิทธิและสิทธิและสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับในฐานะที่เราเป็นเมียฝรั่ง มันอยู่ที่กรณีกรณีที่เรียกหรือเรียกว่าอยู่ที่เคส ว่าใครจะเจออะไรแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันจะเล่าเป็นเคสให้ทุกคนฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ อย่างน้องแหม่มของวัน เขาเป็นฝรั่งนะคะ ที่อยู่ในยุโรปเนี่ยแหละค่ะ แต่วันไม่ขอเล่าให้ฟังว่า ไม่ขอเอ่ยชื่อว่าเป็นประเทศไหนนะคะ ก็ถือว่าเขาเป็นฝรั่งที่มีสิทธิ์ที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในนอร์เวย์ได้แบบปกติอยู่แล้ว แต่เขามาอยู่กับผู้ชายนอร์เวย์ โดยที่ไม่ได้แต่งงานหนึ่งปีค่ะ ถ้าวันนะคะ วันพูดตรงๆก็คือเป็นคู่ขาที่มาอยู่กินกันประจำ เป็นระยะเวลาหนึ่งปี ตัวน้องแหม่มคิดว่าตัวเองเป็นภรรยาค่ะ แต่ผู้ชายไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะผู้ชายเขาเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ ชอบเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อย แต่ว่าในขณะที่เขาอยู่กับน้องแหม่ม เขาก็ กลับมานอนที่บ้านมากกว่าการไปนอนข้างนอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีคู่ขา เขาก็จะไปนอนข้างนอก ส่วนน้องแหม่มก็จะอยู่ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองเป็นภรรยา แล้วก็อยู่ที่บ้าน จนกระทั่งผ่านมาหนึ่งปี กำลังจะครบหนึ่งปีนะคะ ผู้ชายก็มีผู้หญิงคนใหม่ที่เขาอยากเอาเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วก็ต้องการเขี่ยน้องแหม่มทิ้งในฐานะคู่ขาคนเก่าค่ะ แต่ตัวน้องแหม่มเองยึดติดกับคำว่าตัวเองเป็นภรรยา คิดว่าตัวเองเป็นเมีย และตัวเองก็อยากให้สังคมโซเชียล เขาจะมีหน่วยงานที่ช่วยเหลือผู้หญิงทุกชาตินะคะ ที่มาอยู่ในประเทศนอร์เวย์ เป็นโซเชียล ก็อยากให้โซเชียลช่วยค่ะ ถึงแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะเลิกลากับนาง แล้วก็ไม่ให้นางอยู่ในบ้านด้วย แต่ผู้ชายคนนี้จะต้องรับผิดชอบ ค่าช่วยเหลือต่างๆ ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของนาง นี่คือสิ่งที่นางต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยววันเล่าให้ฟัง อดใจรอนะคะ วันเล่าให้ฟังใหม่อีกรอบค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่า
วันก็เล่าให้ฟังด้วย แล้วก็เดินทางไปทำงานด้วยนะคะ
มาไกล โลกสดใส
ตอนนี้วันกำลังรอรถเมล์ของวันอยู่ที่หน้าสถานี
ชีวิต ได้เรียนรู้
อยู่ตรงสถาน
เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งวานเห็ดมันปู
ีหน้า National Theater นะคะหรือโรงละครแห่งชาติ
ยาบอนรุมอยู่
โรงภาพยนตร์แห่งชาติที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ
สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
เรามาพบกันตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ
มา
พี่ๆน้องๆวันก็พามาดูดอกโบตันที่จากคลิปคราวที่แล้วที่เรามาปรากฏว่ามันร่วงโรยไปหมดเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อาทิตย์เดียวเองนะคะ ได้เห็นไปนิดหน่อยก็ชื่นใจเนาะกับมุมตรงนี้อืม
ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
เรามาถึงแล้วค่ะ แล้วเขาก็ยังบานอยู่นะคะ พี่ๆน้องๆ แต่ก็มีร่วงโรยไปด้วย พร้อมกับมีกุหลาบป่า ดอกสีชมพูเล็กๆ เบาๆค่ะ จะหอมและสวยมากๆเลยนะคะสำหรับกุหลาบป่าจ้า สีชมพูค่ะ นี่น่ารักมากเลยขึ้นเป็นซุ้มเลยนะคะ วันก็จะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ขออนุญาตนั่งด้วยค่ะ เลิกงานนะคะ ก็พาพี่ๆน้องๆหามุมสวยๆ ที่จะเล่าให้ฟังต่อนะคะ กับด้านหลังเป็นกุหลาบพันปีสีชมพู มาทันบ้างนิดหน่อย แต่ก็ร่วงไปเยอะมากเลยค่ะ คลิปคราวที่แล้วที่วันถ่ายรู้สึกว่าวันจะมาประมาณวันอาทิตย์นะคะ ผ่านไปแค่ สี่ห้า วันเองค่ะ บานแล้วก็ร่วงโรยมาก ทีนี้เรื่องของน้องแหม่มนะคะ เขาก็ไปให้โซเชียลค่ะ ช่วยเขาเพื่อที่จะต่อสู้ เราเรียกว่าต่อสู้ ขอเรียกใช้คำพูดง่ายๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ชายเนี่ยรับผิดชอบในกรณีที่เหมือนกับไล่ไล่ผู้หญิงออกจากบ้าน ผู้ชายเป็นคนนอร์เวย์นะคะทุกคน เบื้องต้นน่ะเขาคือต้องการให้ผู้หญิงออกไปเท่านั้นเอง ผู้หญิงจะไปอยู่ตรงไหนก็ตามใจ เรียกว่าไสหัวออกไป เธอจะไปอยู่ตรงไหนก็ตามใจ ถ้าเป็นวันนะคะ หรือเป็นผู้หญิงไทยหลายๆคนแล้วก็โอเค เหมือนกับอยู่กันไม่ได้ก็เลิกกัน เราก็ไปหาที่อยู่ใหม่ค่ะ ถ้าเป็นวันมันก็ทำแบบนั้น แต่น้องเขาไม่นะคะ น้องเขาก็ ไม่ได้เธอต้องรับผิดชอบ ถ้าเธอกล้าไล่ฉันออกจากบ้านแบบนี้รับผิดชอบชีวิตฉันด้วย เธอต้องอย่างน้อยก็ต้องจ่ายค่าหอ แล้วก็ช่วยเหลือช่วยเงินจนกว่า เขาจะมีงานทำแล้วก็อยู่ด้วยตัวเองได้ เขาก็ใช้ทนายความค่ะ ใช้นักกฎหมายเพื่อที่จะฟ้องร้องกันนะคะ ปรากฏว่า ผลสุดท้ายนะคะ น้องแหม่ม ต้องออกไปจากออสโลแบบห้ามเข้ามาเหยียบตรงนี้ตามกฎหมายหลังจากที่เรียกว่ามีการใช้ทนาย มีการใช้กฎหมายนะคะ ต่อสู้กัน ถึงขนาดนั้นเลยค่ะ น้องได้งานทำที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ได้สัญญาการทำงานแล้วด้วย วันวันสงสารแต่ว่าวันเลิกคุยกับแหม่มเนี่ยไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ เพราะว่าคือวันน่ะอยากให้เขาเข้มแข็ง คือวันน่ะเป็นผู้หญิงสายสตรองค่ะวันก็พูดอย่างเดียวว่าไม่เป็นไรเธอเรามีงานทำเดี๋ยวทำงานอีกสักสองสามเดือนเธอก็มีเงินดูแลตัวเองได้แล้ววันพยายามบอกน้องแบบนี้แต่น้องอ่ะไม่พูดกับวันแบบ ยังไงดีล่ะเหมือนเราไม่เราไม่ไปโอ๋เขานะคะน้องก็จะไปพูดกับคนที่อุ้ยเธอน่าสงสารจังเลยเธอต้องสู้นะเธอต้องเอ่อขอให้เธอชนะนะอะไรแบบนั้นแต่วันบอกเลยว่าทิ้งไปแล้วเริ่มต้นใหม่เราต้องนับหนึ่งใหม่ชีวิตเราต้องก้าวออกมาจากตรงนั้นแล้วเราก็นับหนึ่งใหม่แล้วก็ก้าวออกไป วันพยายาม <laughs> เหมือน cheer up แต่น้องไม่โอเคค่ะน้องไม่ฟังวันวันก็เลยไม่ได้คุยกับเขาเลยมาเจอเขาก็คุยกันบ้างนิดหน่อยแต่ไม่คุยเรื่องเรื่องส่วนตัวของน้องอีกเลยค่ะเพราะว่าคือเขาไม่เห็นด้วยกับเราแล้วเราเคยพยายามจะช่วยเขาเคยจะหาที่อยู่พี่พรเคยจะช่วยเขาเราสองคนเคยจะไปช่วยเขาขนของอะไรแบบนี้ด้วยนะคะก็เรียกว่ามันเป็นทางเลือกของเขาเองค่ะเขาเลือกแบบนั้น ตอนนี้ก็คือน้องต้องออกจากออสโลไปตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนนะคะแล้วก็ห้ามเข้ามาเหยียบในตัวออสโลอีกเลยวันไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าน้องเขาจะสามารถเข้ากลับเข้ามาอีกได้ไหมแต่ณตอนนี้คือมีคนมาคุมน้องด้วยนะคะออกนอก เมืองออสโลไปส่งอยู่ไกลมากๆซึ่งวันไม่รู้แล้วค่ะว่าน้องไปอยู่ตรงไหนวันก็ไม่ได้ขออะไรการติดต่อเป็นการส่วนตัวก็เพียงแต่บอกน้องว่าขอให้น้องโชคดีในทางที่น้องเลือก นี่เป็นเคสของฝรั่งนะคะเคสของอีกหลายๆคนมีเยอะแยะค่ะผู้หญิงไทยหลายๆคนมีเยอะแยะ วันขออนุญาตเล่าเคสที่วันรู้จักนะคะ ผู้หญิงไทยคนหนึ่งค่ะ อยู่กับผู้ชายมา สี่ห้า ปีแล้วนะคะ ก็อยู่แบบมีอยู่กันไม่ได้แต่งงานแต่อยู่เป็นสามีภรรยากัน คือเราเรียกว่าซัมบู คือการอยู่ร่วมกันนะคะ หลังจากห้าปี ผู้ชายบอกว่าเบื่อ เขาอยากมีชีวิตแบบอิสระ เขาอยากอยู่คนเดียวแต่เขาก็คุยกันดีนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้หญิงไทย ผู้ชายคนนอร์เวย์ เขาก็คุยกันดีค่ะว่าโอเค ถ้าเราไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่เป็นไร เขาไม่ได้มีลูกด้วยกันนะคะ ผู้หญิงก็ออกไปอยู่คนเดียวค่ะ ผู้หญิงก็มีงานทำ ส่วนผู้ชายทุกวันนี้วันเจอผู้ชายแต่วันไม่เจอผู้หญิง วันเจอผู้ชายวันก็ยิ้มทักทายไปอย่างนั้นแหละ วันเคยรู้ว่าโอเค เขาเคยเป็นสามีเพื่อนเรา แต่ตอนนี้เพื่อนเราไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนเราก็ไปมีชีวิตอีกส่วนหนึ่งของเขา ส่วนผู้ชายเขาให้เหตุผลว่าเขาอยู่อยากอยู่คนเดียวค่ะ ทุกวันนี้เขาอยู่ยังไง เขาก็อยู่คนเดียวค่ะ พี่ๆน้องๆ วันก็เห็นเขาอยู่คนเดียวอยู่นะคะ ก็จะเป็นเคสแบบนี้ อีกกรณีหนึ่งเพื่อนวันเอง อันนี้พูดได้เพื่อนวันเอง แต่งงานกับผู้หญิงไทยค่ะ ก็อยากให้ผู้หญิงไทยมาอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนวันเป็นฝรั่งนะคะ อยากให้ผู้หญิงไทยขึ้นมาอยู่ด้วย แล้วผู้หญิงไทยก็ขึ้นมาค่ะ การที่ผู้หญิงไทยจะขึ้นมาอยู่ที่นอร์เวย์ คุณต้อง เตรียมความพร้อม เตรียมที่จะอยู่ แล้วก็เตรียมเข้าระบบการศึกษา เข้าระบบการเป็นประชากรคนนอร์เวย์ ก็คือเราต้องทำงาน ทุกคนจะต้องทำงานเพื่อที่จะมีสิทธิ์ สวัสดิการรัฐที่เรียกว่าสวัสดิการการดูแลตัวเอง ถ้าเราไม่ทำงาน แต่เรามาด้วยวีซ่าหรือมาอยู่อาศัยในประเทศนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์เขาจะต้องรับผิดชอบชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเขาจะใช้กฎระเบียบการทำงาน ให้ทุกคนทำงานเสียภาษี แล้วเงินที่เสียภาษีจะได้เอามาดูตัว เอามาดูแลเรา แต่ถ้าสมมุติว่าสามีเรารวย สามีเราไม่อยากให้เราทำงาน แล้วเราขึ้นมาอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ แล้ววันที่เราไม่สบายค่ะ เราไม่สบาย เรา เอ่อ เรียกว่าอะไรดีล่ะ ก็เอาเอาเอากรณีเราไม่สบายก่อนแล้วกัน สามีเรานะคะ สามารถไปขอให้หน่วยงานช่วยค่ะ ในกรณีที่เราไม่ได้ทำงาน หน่วยงานจะช่วยเราก่อน แล้วเงินสามีจะเป็นส่วนที่สอง ก็เหมือนก็ต้องมีการต่อสู้กันค่ะ รัฐจะต้องจ่ายก่อนในฐานะที่เรามาเป็นประชากรของนอร์เวย์ แล้ว จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าสามีรวยมากนะคะ เขาก็จะไม่ไปขอให้หน่วยงานช่วย เขาก็จะจ่ายเลย แต่วันบอกไว้เลยค่ะ ว่าผู้ชายนอร์เวย์ส่วนใหญ่ จะขอให้สังคมสงเคราะห์เป็นคนจ่ายก่อน หรือว่าขอขอให้สวัสดิการรัฐนะเป็นคนจ่ายก่อน แล้วที่เหลือเขาถึงจะจ่าย เพราะฉะนั้นมันเหมือนเราต้องมาพึ่งเขาน่ะ ทางที่ดีนะคะ เวลาเรามาเราก็มาทำงานเอง มีเงินเอง เอ่อเข้าสู่ระบบการศึกษาเอง แต่เพื่อนของวันพอเขาพาภรรยาขึ้นมาอยู่ที่นอร์เวย์ด้วย ปรากฏว่าภรรยาบอกว่ามันหนาวมากเลยเธอฉันอยู่ไม่ได้ เรียนภาษามันยากมากเลยเธอฉันเรียนไม่ได้ แล้วก็ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ ฉันไม่มีเพื่อน บลาบลาบลา ด้วยเหตุผลเยอะแยะมากมาย เพื่อนวันก็เลยให้ภรรยาคนไทยกลับไปอยู่ที่เมืองไทย ส่วนเพื่อนวันนะคะทำงานหนักมากเพื่อที่จะสร้างบ้าน เพื่อที่จะส่งเงินให้ผู้หญิงใช้เดือนละหลายหมื่นนะคะ ผู้หญิงก็อยู่เมืองไทย สุขสบายมีชีวิตที่สุขสบายมีบ้านอยู่มีเงินใช้ ส่วนเพื่อนวันทำงานแทบตายเลยนะคะ แต่นั่นก็คือในกรณีที่เราได้ฝรั่งใจดีนะคะ เขาก็เข้าใจแล้วเพื่อนวันก็จะกลับเมืองไทย ปีละครั้ง แล้วก็ให้ผู้หญิงเดินขึ้นเดินทางขึ้นมานอร์เวย์ปีละครั้งสลับกันนะคะ ก็เจอกันปีละสองครั้ง แต่เขาก็มีแผนค่ะว่าเขาจะเกษียณอายุเร็วๆ เพื่อที่จะได้กลับไปอยู่เมืองไทย ตอนนี้เขาก็มีบ้านมีรถมีอะไรทุกอย่างที่ภรรยาที่เมืองไทยเป็นคนดูแล แล้วก็อยู่ที่นั่น ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะ วันอยากจะบอกว่าไม่ว่าเราจะ แต่งงานกับ ผู้ชายไทยหรือผู้ชายฝรั่งก็ตาม สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือการปรับตัว แล้วก็การดูแลตัวเองให้ได้ค่ะทุกคน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเหมือนกับว่าเออใช่สิวันได้สามีดี วันก็เลยพูดได้ วันวันก็เคยบอกแล้วนะคะว่า สาสามีวันไม่ได้ถึงกับดีและ perfect มันอยู่ที่ว่าวันน่ะเป็นคนใจเย็นแล้วก็ยอมรับ ยอมรับความจริง ยอมรับอะไรต่างๆ นานาได้ แล้ววันเป็นคนที่สู้ สู้งานสู้ความลำบาก ไม่กลัวเหนื่อย วันก็เลยไม่เคยมีปัญหากับคุณสามี แต่ถ้าสามีวันได้ผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่วัน วันคิดว่าผู้หญิงคนนั้นก็อยู่กับสามีวันไม่ได้ค่ะ ไม่มีใครนะคะ ที่พร้อมจะนับนับศูนย์ไปด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆเก็บค่อยๆค่อยๆอด ค่อยๆออม ไม่ถึงกับอด แต่ก็ค่อยๆออม ช่วยกันเก็บเงิน แบบที่วันทำกับคุณสามีนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นๆ วันคิดว่าเขาก็คงจะ ทิ้งแล้วก็ไปหาใหม่แล้ว <laughs> คุณเอ้ย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าคิดว่าสามีวันเป็นคนดีอย่างเดียวทุกคน วันก็เป็นคนดีนะคะ <laughs> วันก็เป็นคนที่จิตใจดี ไม่ใช่ มันก็เหมือนกับเราพูดว่าตัวเองดีเนาะ คือวันเป็นคนมีความอดทนสูงค่ะ วันเป็นคนที่อลุ่มอล่วย อะไรยอมได้วันก็ยอม อะไรยอมไม่ได้ก็คุยกันนิดหน่อย แต่วัน แต่ว่าสามีวันก็เป็นคนที่แนวความคิดของเขาน่ะทำเพื่อเราสองคนที่เราขัดแย้งกันนะคะ ส่วนแนวความคิดของวันคือวันทำเพื่อเขาและทำเพื่อครอบครัวที่เมืองไทยของวันด้วย บางครั้งมันก็อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆ แต่เราก็ปรับกันค่ะ แล้วก็คุยกันได้นะคะ มันก็เลยอยู่ด้วยกันได้ค่ะ นี่ก็ถือว่าเล่าให้เป็นบทเรียนแล้วก็เล่าความคืบหน้าของน้องแหม่ม ให้พี่ๆน้องๆหลายๆคนที่ติดตามและรับฟังอยู่นะคะ ก็สรุปว่าน้องแหม่มก็ต่อสู้เพื่อที่จะให้ผู้ชายนอร์เวย์รับผิดชอบในชีวิตนางตอนที่นางออกไปเริ่มต้นใช้ชีวิตคนเดียว แต่ปรากฏว่า เรียกว่ามันไม่ work ค่ะ น้องต้องออกจากเมืองนี้ ต้อง เสียดายงานที่น้องได้นะคะ เป็นสัญญาการจ้างประจำด้วยค่ะ ซึ่งมันไม่ได้หาง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าต้องถูกไล่ออก ถ้าวันพูดนะคะ เป็นภาษาวันเองนะ ไม่ใช่ภาษาทางกฎหมายอะไรนะคะ ก็คือถูกเนรเทศจากกรุงออสโลค่ะ ถูกเนรเทศออกจากเมืองหลวง แต่น้องก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานอยู่นอกเมืองหลวงได้นะคะ มันอาจจะเป็นระยะเวลาที่เขาควบคุมกำหนดหรืออะไรสักอย่าง แต่นี่คือมาจากศาลตัดสิน มาจากการที่น้องต่อสู้เพื่อให้ผู้ชายช่วยเหลือนั่นเองค่ะ ทุกคนคะ เข้มแข็งมีชีวิตอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง เผื่อว่าน้องๆสาวสายฝอที่อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งในเมืองนอกจำบทเรียนนี้เอาไว้หลายๆเหตุการณ์ที่วันเล่าให้ฟัง เป็นกรณีศึกษานะคะ ที่สำคัญคือเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ ต้องรู้ทุกเรื่อง ต้องแข็งแข็งแรงให้ได้ และเมื่อเราล้มหรือเราผิดหวัง เราต้องลุกขึ้นยืนให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ใครจะเก่งกว่าใคร มันอยู่ที่ว่าใครลุกขึ้นยืนหลังจากที่เราล้มได้เก่งกว่ากันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้มันก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวานเห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ
มาเจอทุ่งเดซี่ค่ะสวยงามมากๆเลย
ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุ่งเดซี่ เอาอีกแล้วเจอต้นไม้
เป็นดังแดดสายลมเย็น
ก็ต้องสิงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่หน้าบ้านใครก็ตาม
ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน
ถ้าเขามีภรรยาเป็นคนไทย ใครเห็นคลิปวันก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ
เริงร่าชัดเจน
ทุกคนจ๋า
เช่นทานตะวัน
แต่ว่าวันชอบมากเลยค่ะ ขอ หนึ่งภาพความงามและความประทับใจ
มา ดามบ้านนา
ทุ่งเดซี่แบบอยู่กลางเมืองออสโล สวยมากๆจ้า
แห่งพื้นป่าสวีเดน
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มาดามบ้านนา
บ๊ายบายจ้า
แห่งพื้นป่า สวีเดน
เก็บท้ายคลิปให้ดูความงามของวันกับดอกไม้บ้างนะคะ
เป็นมาดามบ้านนา
เป็นดอกไม้สีโปรดของวันเลยค่ะขอถ่ายรูป
สายน้ำเห็ดป่า
ขอแทรกเข้าไปในกอดอกไม้นะคะ
นั่นแสงตะวัน
มุมไหนดีพี่ๆน้องๆ
เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน
สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ เท่านี้นะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่าน บ๊ายบายค่ะเดี๋ยววัน
เห็ดป่าสวีเดนมาดามบ้านนา
นั่งรถเมล์กลับบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน